สวัสดีครับนักเรียนคอร์ส US Master Class ท่านนะครับ คลิปนี้ชวนท่านฟังและชมบันทึกการเทรด วงเล็บ แบบง่ายๆนะครับ คือมีท่านหนึ่งสอบถามเรื่องการบันทึกการเทรดนะครับ ผมก็ลืมทำนะ ก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพิ่มให้ไอเดียแล้วกันนะ คือมือใหม่จำนวนมากไม่สามารถบันทึกการเทรดได้ บางคนก็เริ่มต้นได้ดีครับ แต่จากนั้นก็ มักจะ เบื่อแล้วก็เลิกบันทึกไปครับ เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าคุณเทรดขาดทุนประจำครับ คุณไม่อยากบันทึกหรอฮะ มันเป็นการเหมือนกับ เรียกว่าอะไรครับ บันทึกความเจ็บปวดตัวเองอะ่ะ และเรายิ่งเรามองว่าการขาดทุนเป็นความล้มเหลวเนี่ยผมว่า เราไม่สามารถทำได้หรอก นี่เป็นเหตุผลแรกนะ เหตุผล2ที่สำคัญไม่แพ้กันคือซับซ้อนเกินไปครับ เสียเวลามากไป อันนี้ผมเจอตัวเองนะเนี่ย แนวทางที่ผมใช้คือผมจะทำให้ง่ายก่อน 1. ง่าย 2. ทำจากมือถือได้ครับ แล้วก็ทำเป็นนิสัยครับ ถ้าทำ ติดต่อกันจนเป็นนิสัยได้จากนั้นฮะ อะไรก็จะง่ายขึ้นและคุณค่อยต่อเติมสิ่งที่คุณอยากจะรู้กับตัวเองมากขึ้นนะฮะ นี่ครับนี่เป็นแนวทางนะ 1คือ ต้องทำจากมือถือได้ครับ อย่างผมเนี่ยผมมีมือถือเป็น Android นะผมก็ทำจาก Google ครับ Google Drive นะฮะ ทำเลยฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณทำจากมือถือได้นั้นนะ คุณจะ ทำได้ทันทีคือเอาใหม่หนึ่ง อยู่ที่คุณนะเพราะว่าถ้าคุณเทรดจากคอมพิวเตอร์คุณก็ทำจากคอมได้นะแต่ผมเองเทรดจากมือถือครับ ผมนอนเทรดนะพูดง่ายๆ <laughs> นอนเทรดแล้วก็ดูไป อาจจะดู YouTube ไปหรือว่าแล้วก็ดูหุ้นไปเงี้ย ผมทำจากมือถือนะ นั้นเนี่ย ความสะดวกผมคือผมทำจากมือถือนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้มือไง ทำได้ทันที ไม่ต้องรอโน่นรอนี่ ถ้ารอเดี๋ยวขี้เกียจครับ ถ้ารอเดี๋ยวขี้เกียจนะจะไม่ต้องบันทึกต้องทำทันทีครับ แล้วก็นะครับ ทำจากสิ่งที่ง่ายสุดครับ ฟรี นั่นแหละครับผมจึงเลือก Google Drive ครับ เพราะว่าทำจากมือถือได้ทันทีแล้วก็ขายปุ๊บบันทึกปั๊บฮะ ต่อมาครับ ข้อมูลบันทึกไม่ควรซับซ้อนฮะ อยู่ในหัวครับนึกไวๆได้ฮะเช่น วันที่อันนี้ก็ใช้ได้เลยครับทำเตรียมก่อนก็ได้นะชื่อหุ้นครับ ได้กี่ R ครับ ส่วนโน้ตเนี่ยจะเสริมก็ได้ถ้ามีเวลาหรือทำทีหลังนะฮะ ต่อมา equity ครับ ตัวนี้จำเป็นนะสำหรับการเอาไปเป็นข้อมูลในการ plot equity curve เราฮะ บันทึกหลังเทรดจบ แต่ว่าไอ้ตัวเลขเนี่ย ไอ้ตัวค่า equity เนี่ย มันมีเคล็ดหนึ่งที่ต้องจำไว้เสมอว่า เงินของคุณอ่ะ ควรจะเป็นเงินที่เต็มโควต้านะ ไม่ใช่ว่าเติมมาวันนี้เติมมา 1,000 เหรียญ อีกวันหนึ่งเติมมา 2,000 เหรียญแล้วทำเป็น equity เนี่ย ตัวเลขมันจะไม่ smooth ละ มันเป็นตัวเลขที่คลาดเคลื่อนแล้วก็เป็นการหลอกตัวเองมากกว่านะ ผมเองเนี่ยจะรอให้เติมเงินเต็มก่อน ไม่เติมเพิ่มละ แล้วก็ใช้ตัวเลขนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของ equity ครับนะ อันนี้จะเป็นการตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ตัวเองมากที่สุดนะฮะ ต่อมาครับกราฟครับกราฟเนี่ยผมแคปนะ แคปหน้าจอใส่เลย รีวิวก็ทำหลังจากตลาดจบกับตอนเช้าฮะทำให้ง่ายจากมือถือฮะค่า R นะ ค่า R เนี่ยอยู่ที่คุณจะตั้งเท่าไหร่นะ อาจจะเป็น 0.25 ก็ได้ 0.25% นะ หรือ 1% ก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีอ่ะบางคนใช้ 0.25 แล้วเงินน้อยอ่ะมันก็พอเงินในพอร์ตน้อยมันก็อาจจะไอ้ขนาดความเสี่ยงที่ตัดขาดทุนอาจจะน้อยเกินไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมใช้หลักการที่ว่าผมเน้นว่าค่า R ผมต้องจำง่ายใช้หลักการนะคืออาจจะผิดจากทฤษฎีไปเล็กน้อยนะคือว่าค่า R ผมต้องจำง่ายเพราะว่าผมต้องบันทึกทันทีครับ ผมเลยให้ 1% ของพอร์ตครับ ก็คือ 100 เหรียญ 100 เหรียญคือ 1R ผมจำง่ายครับ สมมติถ้าผมตัดขาดทุนผมเสีย 50 เหรียญผมก็ 0.5R จบเลยครับ นี่เป็นตัวเลขที่ผมใช้แบบง่ายๆนะ ย้ำนะครับว่าบันทึกการเทรดควรบันทึกง่ายก่อน ส่วน detail ค่อยไปทำทีหลังตอนตลาดปิดก็ได้นะฮะเผื่อบางคนไม่รู้ว่าไอ้ตัว Google Drive เนี่ยไปเปิดไฟล์ไงนะก็ไปที่ Drive เราอะครับ กดที่ New นะแล้วก็มันจะมีขึ้นมาครับ มันจะมีทั้ง New Folder File Upload แล้วก็จะมีเนี่ย Google Doc Google Sheet Google Slide เนี่ยผมจะใช้ Google Sheet กับ Slide เป็นประจำครับ Google Doc ก็มีบ้างก็เหมือน Word นะครับ Google Doc ก็เหมือน Word นะฮะ Google Sheet ก็เหมือน Excel ครับ Google Slide ก็เหมือนอะไรนะ PowerPoint ครับเนี่ยเป็นตัวแทนกันนะเนี่ยหาแล้วนี้นะฮะต่อมาครับในการเทรดฮะอันนี้ผมทำใน Google Sheet นะครับ ก็จะมีการบอกว่าเป้าหมายคืออะไร ขอเดือนละ 10%ก็พอนะ แล้วก็เป็น 1R Swing Trading ครับ ความเสี่ยง 0 เสี่ยง risk คงไว้ที่ไม่เกิน 1.5R ไว้ก่อน Reward ก็ขอ 1-2R 3R ก็ partial profit ครับ นี่เป็นเหมือนกับสิ่งเตือนใจว่าระบบเราเป็นอย่างนี้นะ บันทึกก็เงี้ยก็จะเป็น วันที่ครับ หุ้นที่เราขายครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณ มาสายเนี่ยนะมาทางสไตล์นี่คือ ส่วนใหญ่คุณจะได้บันทึก หุ้นที่คุณตัดขาดทุนนะฮะ หุ้นที่ take profit ยังไม่ได้บันทึกหรอก เพราะว่าอะไรครับ เพราะคุณ ทนต่อไป คุณจะถือนานกว่า แต่นั่นน่ะหุ้นที่คุณ stop loss จะออกไวมากแล้วก็ถ้าตลาดไม่ดีนะ หรือคุณเป็นคนที่อยากจะเปลี่ยนหุ้น เพราะว่าตัวนี้ไม่วิ่งเข้าตัวใหม่เนี่ย การ stop loss จะติดใน บันทึกการเทรดจำนวนมากครับอย่างเช่นกันฮะ เมื่อวานนะผมก็ขาย IGTI ออกไป QVDS เนี่ยบันทึกเนี่ยวันที่หุ้นแล้วก็ ถ้าขาดทุนก็ลงนี่ฮะ 0.5 0.5 0.3 ครับ แล้วก็ equity ครับทำจบวันแล้วก็ บันทึกรวมเลยว่าวันนั้นอ่ะคุณขาดทุนเท่าไหร่ ผมก็เสียไป 1.15R เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่บันทึกนะ แล้วก็วันต่อมาก็รอต่อไปเงี้ยเห็นไหมครับ ส่วน R weekly ก็อะไรครับ ครบ 1 สัปดาห์รวมเป็นยังไงครับ R monthly ก็ครบ 1 เดือนเป็นยังไงครับ หมายเหตุก็เติมได้ทีหลังว่า ตอนนี้เป็นยังไง คุณเรียกว่าตลาดดีหรือไม่ดีครับ ซึ่งคุณสามารถบันทึกได้ที่อื่นได้เหมือนกันนะ ตรงที่ตัวเนี่ยตัวนี้นะ ตัวที่ เรียกว่ากราฟนะฮะ ส่วนตัว equity curve นะฮะ ผมก็จะทำใน Google Sheet เช่นกันครับ ก็ วันที่ครับ equity นะฮะ แล้วก็ note แล้วก็ growth ก็ได้วันนี้คือวันวันแต่ละวันจบวันก็บันทึกไปครับ จากเท่าไหร่เท่าไหร่นะ แล้วก็ โน้ต หรือว่า เอ๊ะ ช่วงไหน peak ช่วงไหนไม่ peak เนี่ย เป็นการเอ้ยนะ ช่วงไหน peak ไม่ peak ช่วงไหน peak bottom เนี่ยก็เก็บไว้เป็นช่วยดูครับว่า ว่าเราเนี่ย ตกลงตอนนั้นอะ เรา growth เท่าไหร่นะฮะ growth เท่าไหร่เนี่ย25% drawdown เท่าไหร่จากจุดสูงสุดเท่าไหร่เนี่ย นี่เป็นการ บันทึกทำทีหลังนะ เพราะว่า พวกนี้ก็จำเป็นต้องมีในการรีวิวตัวเองว่าตอนนี้เป็นยังไงเราจะเห็นนะ พอทำนี้ปั๊บเนี่ยใช่ไหมฮะ พอคุณบันทึกนี้ปั๊บเนี่ยให้คุณไปคลิกที่เรียกว่าตัวนี้ฮะเป็นตัวตารางนะไอ้แทรกแผนภูมินะหรือว่านี่ก็ได้ครับแทรกแล้วก็แผนภูมินะมันก็ทำให้เราเลยครับนะฮะ เริ่มต้นให้คุณทำนี่ก่อนนะไอ้ใส่ไฟล์นี่ก่อนไอ้ใส่ตัวเลขเดทกับ equity ก่อน ไอ้ตัวนี้ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ใส่ที่หลังนะ เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันอาจจะมองว่ามันเป็นตัวแปรเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ว่า เริ่มต้นให้ใส่ทั้งแค่เดทกับ equity ก่อน ให้มัน generate ตารางก่อน จากนั้นก็ค่อยมาเติมเรื่องของเนี่ย คือผมทำที่หลังไง อันเนี้ยตัวนี้นะ ค่อยมารีวิวที่หลังครับเนี่ย ถ้าคุณเทรดนานพอครับ อย่างผมเนี่ยเทรดน่าจะประมาณสัก 3 เดือนกว่าละก็จะเห็นเป็นกราฟเนี่ย Equity Curve ก็เนี่ย ขึ้นไป ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปย่อครับ ช่วงนี้จะเป็นลักษณะของช่วงไฟแดงนะในไฟเหลืองกับไฟแดงเนี่ยส่วนเนี้ย เป็นช่วงที่อันตรายครับ ก็บันทึกไป จะได้เห็นว่าเออเนี่ย เราเป็นยังไงตอนนั้น เราดอดาวไปเท่าไหร่ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะเนี่ยตอนนี้นะบันทึกไปฮะ ทำใน Google Sheet นะฮะ Google Sheet ก็เนี่ยลงไปคือเนี่ยอยู่เนี่ย Google Sheet นะฮะ ต่อมาครับ นี่เป็นบันทึกหุ้นครับ บันทึกหุ้นที่เราเทรดแล้วก็พอร์ตเรานะ อันนี้ผมก็เปิดเผยแล้วเท่าไหร่นะ ล่าสุดนี้ผมก็เป็น 394903นะ ก็จะมีหุ้นสหรัฐอยู่ 14 ตัวด้วยกันนะก็เยอะนะฮะ ก็เนี่ยก็ crop เลยฮะ crop มาแปะเลยฮะ เนี่ย พบว่าเนี่ยพอผมทำเสร็จแล้วผมจะมีการแบบ มีการโน้ตแน่นอนว่าหุ้นเข้าใหม่ follow through นะเนี่ยเป็นยังไง นี่เป็นผมทำเยอะนะผมทำใน Google Slide ก็เนี่ย ตรงนี้ Google Slide เนี่ย สัมปั๊บเนี่ย ผมจะมีหลายหน้านะ นี่เป็นการ crop จากมือถือนะ ง่ายเลยครับ ผมไปกินข้าวข้างนอกผมก็ crop ไป นั่งกินข้าว crop ไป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 แล้วโพส crop ไปแล้ว paste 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 ลง Google Slide ครับง่ายๆครับนะครับเนี่ย แล้วก็จะเป็นกราฟครับ กราฟนี้ผมใช้ Trading View นะ มันก็ง่ายหน่อยในการบันทึกมัน ผมจะมี ทุกครั้งที่ผมเข้าซื้อครับเนี่ยตรงนี้นะ ผมจะ เขาเรียกว่า ลากจุดลากเส้นที่เป็นต้นทุนไว้ฮะ เพราะว่าอ้างอิง ว่าเราซื้อคือกราฟที่เราเข้าครับ ถ้าเราบันทึกว่าเราซื้อตรงไหน ต้นทุนเราตรงไหนเนี่ย ประกอบเนี่ยนะ เราเห็นว่าหนึ่งละเราเห็นว่าจุดซื้อเราเป็นยังไง เป็นการรีวิวทีหลังนะเออเนี่ยเออว่าจุดซื้อเราก็คมไม่ได้นะเนี่ย เด้งจากเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะ10 วันเนี่ยเพราะว่า นี่ข้อดีของการ ลงกราฟทุกวันนะจะเห็นว่าพัฒนาการหุ้นเราเป็นยังไงครับ มันวิ่งขึ้นดีเนี่ย นี่เป็น อาจจะทำให้เราเห็นว่าเออเนี่ยสิ่งที่ work เราเป็นยังไงนะฮะเพราะว่าการเทรดที่ดีนะคุณต้อง คงรักษา สิ่งที่ work ไว้ อะไรที่ไม่ work เนี่ยพยายามลดไปฮะเนี่ยการที่คุณ เรียกว่า crop กราฟหรือว่า capture กราฟมาใส่เนี่ยก็ช่วยได้ให้เราเห็นนะว่าเออตรงนั้นตกลงเนี่ย การเทรดที่ดีคุณเป็นยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวจะเป็นในต่อมานะเดี๋ยวนะ นี่ฮะเป็นเงี้ย จุดซื้อเป็นยังไงเนี่ยเห็นว่าจุดซื้อผมจะซ้ำๆคล้ายๆกันฮะ ผู้ชนะผมนะนะฮะนี่ฮะ จุดซื้อคล้ายๆกันซ้ำๆกันนะฮะ นี่ครับ ส่วนตัวที่ยังมีปัญหานะคือ ถ้าซื้อแล้วไม่ follow through เนี่ยผมจะรอขายครับเช่นตัวเนี้ย ซื้อแล้วราคาไม่ไปไหนหรือว่ามันอื่นๆเนี่ยผมก็จะรอขายแล้วเนี่ยเช่นกัน for breakout เนี่ย ตลาดเปิด ถ้ามันลงไม่ต้องขายครับเพราะว่ามันไม่ใช่แล้วมันเป็นตัวอ่อนแอเนี่ย โน้ตไว้ฮะ2ตัวยังไม่ follow through ต้องขายครับเนี่ย นี่ก็เป็นตัวเข้าใหม่ครับ follow through ครับเนี่ยก็ซื้อที่ราคาเด้งจากเส้นค่าเฉลี่ยเลยฮะแล้วก็ตัวเนี้ย ซื้อเมื่อราคามันเกินกินแท่งเล็กเก่านะฮะ ก็ยังมีอีกแบบหนึ่งที่ผมใส่เข้ามาคือว่า หุ้นที่ผมขายครับ หุ้นที่ผมขายอ่ะ ผมจะเอามาใส่ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่ครับ ผมจะมีอีกหน้าหนึ่งที่ผมจะ เอา หุ้นที่ผมขายออกมาแปะด้วยครับเพราะว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียกว่าอะไรนะรีวิวตัวเองวิเคราะห์ตัวเองว่าเราคิดถูกหรือผิดนะอย่างเช่น Grab เนี่ย ผมเข้าเมื่อราคามัน follow through ขึ้นไปแล้วมันยืนไม่ได้ครับลงมาเนี่ยผมขายทิ้งในวันนะฮะเนี่ยก็ เข้าแล้วออกในวันเพราะไม่ follow through ครับเนี่ยเป็นการดูย้อนหลังอ๋อตกลงเราก็ความจริง มันก็ไม่ใช่จุดซื้อเรานะเราซื้อตอนที่ราคามันข้ามเส้นค่าเฉลี่ยไปแล้วเนี่ยประมาณนี้นะ หรือตัวนี้ D-Wave ผมก็ออกเพราะว่า ผมซื้อตอนที่แท่งเนี่ย แท่งแดงใหญ่นะแล้วก็ลงมาต่อผมก็ขายไปแล้วก็ ขายช่วงเปิดตลาดนะแล้วตอนนั้นก็ดิ่งมาก็เป็นการคิดผิดเนี่ยผมก็เนี่ยเฮ้ยเนี่ยออกเพราะปิดต่ำติดลบเกิน 3% คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยนะก็เนี่ยเช่น GTI ก็คิดผิดไหมมันเนี่ยก็เป็นการเก็บไว้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ พวกนี้แหละครับมันจะเป็นหุ้นที่ กลับมาอยู่ในเรดาร์เราต่อไปเพราะว่า หุ้นที่ผมคิดผิดอ่ะ มันมักจะวิ่งแรง หลังจากนั้นถ้า ผมไม่ทิ้งมันแล้วผมกลับมาดูนะผมก็เห็นโอ้จุดนี้ตัวเนี้ย ให้หยุดซื้อใหม่ได้ก็อาจจะเป็น เรียกว่าเป็นหุ้นที่เป็นดาวรุ่งตัวใหม่เราก็ได้นะครับนี่เป็นทั้งหมดนะที่ผม แนะนำครับเกี่ยวกับการบันทึกการเทรดนะก็จะมีทั้ง บันทึกอะไรนะ บันทึกผลการเทรดครับ วันที่หุ้นกำไรและขาดทุน equity แล้วก็ รวมครับสรุปรวมได้กี่ R ครับแล้วก็ equity curve ครับเอามาพลอตได้แล้วก็ เรียกว่าเป็นอีกอย่างคือบันทึกการเทรดตัวเองครับพอร์ตเป็นยังไงเข้าออกเป็นยังไงแล้วก็แปะกราฟนะนี่เป็นง่ายๆที่ทำได้ทันทีครับผม ทำจากมือถือทั้งหมดนะฮะบอกเลยนะผมเนี่ย ไม่ค่อยได้ทำจากคอมพิวเตอร์หรอกเพราะว่า ผมมักจะติดมือถือ <laughs> ใช้มือถือแบบเต็มที่ครับแล้วก็ช่วยได้นะช่วยได้ในการที่จะมอนิเตอร์การเทรดตัวเองนี่นะครับสวัสดีครับ